วัสดีค่ะ จากร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ วันนี้มีสินค้ามาส่งนะคะ อ่า คือเครื่องหยอดข้าวหกแถว จานคู่นั่งขับแบบลูกปืนนะคะ จานสิบนิ้ว จานสิบสองนิ้วค่ะ จานสิบสองนิ้วลูกปืนยี่สิบสี่ตลับค่ะ
ใช่
ยี่สิบสี่ตลับนะคะ ดูนี้นะคะ กระปุกสิบห้านะกระปุกยี่สิบนะคะ แล้วก็สองกระปุกก็เป็นยี่สิบนะคะ ตัวนี้
ตอนพอใช้ตัวอะไรโนว่า พอที่โกดังหมดแล้ว
นี่นะคะ
ไปซื้อตัวอื่นเขาเลย
ดูนะคะ
แถวแบบแนวนี้มีอันนี้มี
ดูนะคะตัวนี้นะคะ
ตัวนี้เขาส่งมาจาก
เพราะว่ามีสองตัวแม่นบ่
แปดแถวจะหกแถวจานคู่นั่งขับแบบลูกปืนค่ะ
มีสองตัวอยู่
สนใจทักมานะคะ
ต้องเอาสีดำไป
สนใจทักมานะคะ
มีบ่ตัวข้างบ่เครื่องเนี่ย
ไหนอันนี้อันนี้มันมีได้สนิ
สนใจทักมาที่ร้านก่อกนกการเกษตรนะ
ปัญหา
สวยงามมากนะคะ
เอามันลืมไปไหนวะ
เออไปลืมอะไรยังไงวะคืองานนี้ไปผ่า
สปริงพร้อม จะปิ้งเข้ากับ
ไม่ไปผ่าใส่วะ
ไว้ส่งไก่เด้ ขอบคุณมากนะคะ ที่สนใจวางใจใจ ร้านก่อกนกการเกษตรตัวนี้หกแถวจานคู่นั่งขับแบบลูกปืนค่ะ ดูลูกปืนนะคะ
เพราะว่ามันมีลุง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 ขา ขายมาทู่จานที่เขียวแล้วไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งโกดังพี่ต้องไปโกดัง ไปเบิ่งโกดังต้องไปเบิ่งโกดังของ เอาบอกบอกยิ่งบอกบอกยิ่งไปบอกยิ่งไปจะบอกยิ่งบอกสิบเก้าสิบเจ็ด
ขอบคุณมากนะคะ สนใจทักมา ร้านก่อกนกการเกษตร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ที่ไว้วางใจสินค้าร้านก่อกนกการเกษตรค่ะ สวัสดีค่ะ